อาร์เซนอลใน UCL ปีนี้ ทีมที่ไม่ได้แค่กลับมา แต่กำลังจะยึดยุโรปคืน จากความฝันในอดีตสู่ความจริงที่จับต้องได้ในทุกค่ำคืนยุโรปของมิเกล อาร์เตตา หลังจากห่างหายจากเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปกว่า 6 ปี เดอะกันเนอร์สกลับมาอีกครั้งในฤดูกาลนี้ ด้วยพลังใหม่ที่เกิดจากการวางระบบอย่างลึกซึ้งของอาร์เตตา คือทีมที่ผ่านทั้งช่วงพัง ท้อ และฟื้นขึ้นมาด้วยเลือดเนื้อของตัวเอง ทุกเกมในยุโรปปีนี้คือการประกาศตัวว่า พวกเขาไม่ได้กลับมาในฐานะผู้มาเยือน แต่ในฐานะผู้ท้าชิงที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ จากการผสมผสานระหว่างพลังหนุ่ม ความมีวินัย และความหิวกระหายในการพิสูจน์ตัวเอง แท็กติกเพรสซิ่งสูงที่เป็นระบบมากขึ้น อาร์เตต้าพัฒนาเกมเพรสซิ่งให้เป็นจังหวะมากกว่าความบ้าพลังเหมือนเมื่อก่อน การดันไลน์ของซาลิบากับกาบริเอลทำให้ทีมบีบพื้นที่เร็วขึ้น และสร้างเทิร์นโอเวอร์ได้ในแดนคู่แข่ง อาร์เซนอลไม่ได้แค่เพรสเพื่อแย่งบอล แต่เพรสเพื่อเปิดเกมบุกถัดไป บทบาทของโอเดการ์ดสมองของทีม กัปตันชาวนอร์เวย์คือจุดสมดุลระหว่างเกมรุกและจังหวะคุมเทมโป เขาไม่ใช่คนที่จ่าย killer pass บ่อยที่สุด แต่เป็นคนที่ทำให้เกมมีจังหวะต่อเนื่อง และนั่นคือสิ่งที่ทีมระดับแชมเปี้ยนส์ลีกต้องมี เดแคลนไรซ์เครื่องยนต์แห่งความมั่นใจ ไรซ์คือการอัปเกรดในทุกมิติ อ่านเกมไว เข้าบอลเนียน และเชื่อมระหว่างเกมรับกับเกมรุกได้อย่างไร้รอยต่อ เขาทำให้คู่กลางของอาร์เซนอลดูแน่นขึ้นเหมือนมีกำแพงเหล็กขวางอยู่ตรงกลาง พูดตรงๆนะ ตอนนี้ไม่มีแฟนอาร์เซนอลคนไหนคิดถึงปาเตอีกแล้ว บุคาโยซาก้า เด็กที่กลายเป็นชายเต็มตัวในยุโรป ซาก้าไม่ใช่แค่ปีกที่พาบอลเร็ว แต่คือคนที่ทำให้เกมบุกของทีมมีชีวิตทุกครั้งที่เขาสัมผัสบอล เขาเล่นด้วยความมั่นใจเกินวัย และทุกครั้งที่เขาเลี้ยงเข้าใน คู่แข่งรู้ว่ามีภัยกำลังมา แผงหลังที่โตขึ้นในทุกเกม ซาลิบา กาบริเอล เบนไวท์และซินเชนโก กลายเป็นสี่เสาหลักที่เหนียวแน่นสุดในยุโรปตอนนี้ ความเข้าใจระหว่างคู่เซนเตอร์คือจุดเปลี่ยนใหญ่ แทบไม่เห็นพลาดเหมือนในปีไกลๆของอาร์เตต้าอีกต่อไป เกมรุกที่เคลื่อนไหวตลอดเวลา มาติเนลลี่ ซาก้า และเชซุส ไม่ได้ยืนรอบอล แต่หมุนตำแหน่งตลอดจนแนวรับสับสน ทุกการเคลื่อนไหวมีแผน ทุกการจับบอลมีความหมาย อาร์เซนอลไม่ได้เล่นฟุตบอลสวยงามเพื่อโชว์ สมดุลแดนกลางคือหัวใจใหม่ของทีม เดแคลนไรซ์คือจุดศูนย์กลางที่ทำให้ทีมมั่นคง เขาไม่ใช่แค่ตัวตัดเกม แต่เป็นรากฐานของความมั่นใจที่ทำให้เพื่อนทุกคนกล้าเล่นเกมรุก เมื่อมีเขาในสนาม เกมรับนิ่ง เกมรุกกล้า ดูอาร์เซนอลเล่นตอนนี้ มันไม่ได้มีแค่แท็กติกกับแผน มันมีความหิวบางอย่างในแววตานักเตะ มันคือพลังของคนที่เคยพลาด เคยล้ม เคยถูกหัวเราะเยาะ แล้วกลับมาด้วยความตั้งใจจะทำให้ทุกนาทีในยุโรปนับค่า นี่แหละสิ่งที่แฟนปืนรอมานาน ทีมที่เล่นเหมือนทีมใหญ่จริง ๆ เกมเปิดบ้านถล่มเซบีย่า 4-0 คือภาพจำชัดเจน ตั้งแต่ลูกยิงไกลของไรซ์ที่เฉียบขาด การลากหลบสองของซาก้าก่อนจ่ายให้โอเดกาดวางเท้าใส่ไม่พลาด ทุกประตูเต็มไปด้วยความมั่นใจ ความแม่น และจังหวะที่ทีมใหญ่มักมี เสียง North London Forever ดังกระก้องไปทั่วเอมิเรตส์ไม่ใช่แค่เสียงเชียร์ แต่มันคือเสียงของการปลดปล่อย อาร์เซนอลในปีนี้ไม่ใช่แค่สวยงามเวลาเล่นในพรีเมียร์ลีก แต่พวกเขาเริ่มมีความโหด ความนิ่ง และความเชื่อมั่นแบบทีมยุโรปชั้นนำ มันคือการเปลี่ยนจากความหวังไปเป็นความจริง และทุกครั้งที่ได้ยินเสียงเพลงแชมเปี้ยนส์ลีกในเอมิเรตส์คุณจะรู้สึกได้ถึงพลังที่เปลี่ยนไป มิเกล อาร์เตต้าคือผู้นำที่ไม่ยอมให้ทีมพอใจแค่คำว่ากลับมา เขาปั้นทีมด้วยความละเอียดเหมือนศิลปิน ทุกการซ้อม ทุกคำพูด ทุกการตัดสินใจในเกม มีเหตุผลเบื้องหลัง เขาทำให้นักเตะเชื่อว่า การเป็นอาร์เซนอลหมายถึงการเล่นฟุตบอลด้วยความกล้าและศรัทธาในแผน ทีมที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้เกิดจากการชนะเกมใหญ่เพียงครั้งเดียว แต่มาจากการเรียนรู้ที่จะเล่นให้เหมือนทีมใหญ่ในทุกเกม ปีนี้อาร์เซนอลกำลังทำสิ่งนั้นอยู่ และทั้งยุโรปเริ่มหันมามองพวกเขาอีกครั้ง อาร์เซนอลใน UCL ฤดูกาลนี้ไม่ได้แค่ไล่ตามความสำเร็จของอดีต แต่พวกเขากำลังเขียนความหมายใหม่ของคำว่า ทีมใหญ่ ด้วยฟุตบอลที่สวยงาม มีระบบ และมีหัวใจ